อินฟลูเอนเซอร์สายไอทีชื่อดัง ออกมาเปิดข้อมูลชุดใหญ่กลางรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างระบบไอทีของสำนักงานประกันสังคม หรือสปส ที่ฟังตัวเลขแล้วต้องร้องโอ้โหครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทำเอาชาวเน็ตและผู้ประกันตนตาสว่างกันทั่วหน้า เมื่อนายอาร์มหรือดรธนาโนนออกมาเปิดข้อมูลชุดใหญ่กลางรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างระบบไอทีของสำนักงานประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นโครงการเช่าสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตส่วนตัว ที่เรียกว่า Dark Fiber มูลค่าสูงถึง 24 ล้านบาทต่อเดือน ย้ำนะครับว่าต่อเดือน แถมยังมีโครงการปรับปรุงห้องประชุมทางไกลแค่ห้องเดียว แต่ล่อไป 14 ล้านบาท วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทีละประเด็นครับว่า เงินก้อนโตขนาดนี้มันสมเหตุสมผลหรือไม่ หรือเป็นแค่การตำน้ำพริกละลายแม่น้ำกันแน่
โอ้โห 24 ล้านบาทต่อเดือนนี่ปีหนึ่งก็เกือบ 300 ล้านเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไฟเบอร์ออปติกหรือใยแก้วนำแสงเนี่ย ปกติมันคือสายเคเบิลที่ใช้แสงเลเซอร์ส่งข้อมูลวิ่ง ที่เราใช้เล่นเน็ตบ้านกันนะครับ แต่คำว่า Dark Fiber หรือไฟเบอร์มืดเนี่ยมันมีความหมายพิเศษครับ ง่ายๆ คือสมมุติว่าอินเทอร์เน็ตทั่วไปที่เราใช้กัน เหมือนเราขึ้นรถเมล์ครับ ถนนก็ของเขา รถก็ของเขา เราแค่จ่ายค่าตั๋ว แล้วก็นั่งเบียดๆกับคนอื่น ข้อมูลวิ่งรวมๆกันไป แต่ Dark Fiber เนี่ยมันเหมือนเราเช่าอุโมงค์ส่วนตัวครับ
เช่าอุโมงค์ส่วนตัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือผู้ให้บริการเขาจะเดินสายเคเบิลเปล่าๆ ไว้ให้เราเลย เป็นท่อโล่งๆ มืดๆ ยังไม่มีแสงไฟวิ่งผ่าน เราในฐานะผู้เช่าต้องไปหาซื้อรถ หรืออุปกรณ์รับส่งสัญญาณมาติดที่หัวกับท้ายอุโมงค์เอาเอง อยากจะขับรถให้เร็วแค่ไหนก็ได้ เพราะทั้งอุโมงค์มีแค่เราวิ่งคนเดียว ไม่ต้องไปแย่งเลนกับใคร ประมาณนี้เลยครับ ข้อดีคือมันปลอดภัยมาก และเร็วที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีจะทำได้ แต่มันมีราคาแพงมหาโหดเลย เพราะมันคือการเหมาท่อทั้งเส้น ซึ่งนายอาร์มเขาจะแฉว่าประกันสังคมเช่าท่อแบบนี้ โดยเสียเงินเดือนละ 24 ล้านบาทครับ
โอ้โห เงินจำนวนนี้หายไปกับแค่ท่อส่งข้อมูลที่เขาว่าว่างเปล่าถึง 90%ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ คือที่นายอาร์มเขาเข้าไปดูไส้ในมาแล้ว พบความจริงที่น่าตกใจ คือท่อ Dark Fiber ที่เช่ามาด้วยราคาแพงยับเนี่ย ความจุของมันมหาศาลมาก แต่ปรากฏว่ามีการใช้งานจริงแค่ประมาณ 10%เท่านั้นครับ อีก 90%คือว่างเปล่า ไม่ได้ใช้อะไรเลย แล้วพอไปดูว่าไอ้ 10%ที่วิ่งอยู่คืออะไร คำตอบคือเอาไว้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด และเอาไว้สำรองข้อมูลหรือ backup ครับ ซึ่งนายอาร์มเขาก็ตั้งคำถามเลยครับว่า จะบ้าเหรอ เช่าท่อระดับนี้เดือนละ 24 ล้าน เพื่อเอามาส่งภาพทางเดินหน้าห้องน้ำหรือลานจอดรถเนี่ยนะ คือมันใช้งานผิดประเภทและสิ้นเปลืองแบบกู่ไม่กลับจริง ๆ ในมุมมองของวิศวกรซอฟต์แวร์อย่างนายอาร์ม
อือหื เสียดายเงินผู้ประกันตนเลยค่ะ
ยังไม่หมดนะครับ ทั้งฝั่งคนที่อนุมัติโครงการหรือคนทำสเปคเนี่ย เขามักจะอ้างว่าความมั่นคงปลอดภัยสูงสุด เขาบอกว่าข้อมูลผู้ประกันตนเป็นความลับ ห้ามรั่วไหลเด็ดขาด เลยต้องใช้ Dark Fiber ที่เป็นท่อส่วนตัว ใครก็เจาะเข้ามาไม่ได้ ซึ่งระดับความปลอดภัยแบบนี้เนี่ย มันคือระดับเดียวกับที่เพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเขาใช้กันจริง ๆ ครับ
อ้าว แปลว่าเขาก็ใช้ได้เหรอคะ
ประเด็นคือถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยครับเพนตากอนเขามีความลับทางทหาร เขามีรหัสปล่อยจรวด มีตำแหน่งกองทัพ ที่ถ้ารั่วไหลคือประเทศพัง แต่ประกันสังคมมีอะไรล่ะครับ มีประวัติการรักษาพยาบาล มีฐานเงินเดือน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นข้อมูลสำคัญต้องรักษาให้ดี แต่ถามว่าจำเป็นต้องใช้ท่อกายภาพระดับทหารไหมคำตอบคือไม่จำเป็นครับ ธนาคารระดับโลกเขาก็โอนเงินหมื่นล้านแสนล้านผ่านอินเทอร์เน็ตปกติได้ แค่เขาใช้การเข้ารหัสข้อมูลให้แน่นหนาก็ปลอดภัยแล้วครับ การอ้างเพนตากอนเนี่ยนายอาร์มมองว่าเป็นแค่วาทกรรมให้ดูขลังเพื่อจะของบก้อนโตซะมากกว่าครับ
อ่า
แล้วไอ้ Dark Fiber ที่ว่าเนี่ยครับ เอาจริงถ้ามองในมุมของคนทำงานไอทีจริง ๆ ย้ำเลยว่าเกินความจำเป็นไปไกลมากครับ คือองค์กรอย่างประกันสังคมเนี่ย สาขาต่างๆ ทั่วประเทศ100กว่าสาขา ไม่ได้มีการส่งข้อมูลขนาดใหญ่ยักษ์ตลอดเวลา เพราะส่วนใหญ่ก็แค่คีย์ข้อมูลผู้ประกันตน เช็คสิทธิ์ ส่งเอกสาร ซึ่งอินเทอร์เน็ตองค์กรแบบดีๆหน่อยราคาหลักหมื่นต่อเดือนก็เหลือเฟือแล้วครับ การที่ไปเช่า Dark Fiber ราคาเฉลี่ยเกือบ 200,000 บาทต่อสาขาเนี่ย มันไม่มีความจำเป็นทางเทคนิคเลย ยิ่งบอกว่าเอาไว้ดู CCTV ยิ่งตลกครับ เพราะกล้องวงจรปิดสมัยนี้ดูผ่านมือถือดูผ่านเน็ตบ้านเดือนละ 500 บาทยังชัดแจ๋วเลย ไม่ต้องใช้ท่อระดับ 24 ล้านหรอกครับ เพราะฉะนั้นมันก็ดูเหมือนข้ออ้างในการตั้งโครงการใหญ่ ๆ เพื่อล้างผลาญงบประมาณมากกว่าครับ
แล้วเรื่องห้องประชุม 14 ล้านล่ะคะ ทำไมต้องรื้อของเก่าทิ้งหมด ใช้ Zoom หรือ Google Meet แบบชาวบ้านไม่ได้เหรอคะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่นายอาร์มเล่าว่าไปเจอโครงการปรับปรุงห้องประชุม video conference ห้องเดียวเนี่ยครับ ใช้งบ 14 ล้านบาท โดยในสเปคหรือ TOR เนี่ยระบุว่าให้รื้อระบบเก่าทิ้งทั้งหมด แล้วติดของใหม่เข้าไป ซึ่งของใหม่ที่ว่าเนี่ยไฮไลท์อยู่ที่กล้องครับ เป็นกล้องแบบจับความเคลื่อนไหวอัตโนมัติถึง 8 ตัวในห้องเดียว คือลองนึกภาพตามนะครับ เวลาประชุมผู้บริหารส่วนใหญ่ก็นั่งนิ่ง ๆ อยู่ที่เก้าอี้ใช่ไหมครับ จะมีใครลุกเดินไปเดินมาเหมือนเดินแบบแฟชั่นโชว์เหรอครับ ถึงต้องใช้กล้อง 8 ตัวคอยแพนตาม ยิ่งสมัยนี้แอปพลิเคชันอย่าง Zoom หรือ Google Meet ที่เราใช้กันฟรีๆ หรือเสียเงินรายเดือนนิดหน่อยเนี่ย มันก็ทำได้หมดแล้วครับ ประชุมชัดแจ๋วแชร์หน้าจอได้ การที่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ราคาแพงมาตั้งเป็นตู้ๆแล้วรื้อของเก่าทิ้งเนี่ย มันคือวิธีคิดแบบโบราณที่เน้นซื้อของแพงไว้ก่อน โดยไม่ดูความคุ้มค่าเลยครับ
แล้วเรื่องการเอาท่อส่งข้อมูลระดับเพนตากอนมาส่งภาพกล้องวงจรปิด มันสมเหตุสมผลตรงไหนคะ ในมุมมองวิศวกรซอฟต์แวร์อย่างนายอาร์ม
คือในมุมมองของวิศวกรซอฟต์แวร์อย่างนายอาร์ม การออกแบบระบบแบบนี้ถือว่าสอบตกอย่างแรงครับ หลักการวิศวกรรมคือต้องออกแบบให้พอดีกับการใช้งานและคุ้มค่า แต่สิ่งที่ประกันสังคมทำคือการเอาท่อแบนด์วิดต์มหาศาลที่ว่าง 90% มาส่งภาพกล้องวงจรปิดที่กินเน็ตแค่นิดเดียว มันไม่มีความสมเหตุสมผลทางเทคนิคเลยแม้แต่นิดเดียวครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าคนกำหนดสเปคอาจจะไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีจริง ๆ หรือไม่ก็รู้ดีแต่แกล้งไม่รู้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างครับ
ก็จริงนะคะ ในเมื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงปกติก็ดูกล้องวงจรปิดได้ชัดแจ๋ว ทำไมประกันสังคมถึงอ้างว่าต้องใช้ท่อพิเศษราคาแพงขนาดนี้
ตรงนี้น่าคิดครับ เพราะในวงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยมันจะมีเทคนิคที่เรียกว่าล็อกสเปคครับ คือการเขียนคุณสมบัติสินค้าให้สูงเว่อร์ๆเข้าไว้ หรือกำหนดเงื่อนไขแปลกๆ ที่มีแค่ผู้ขายไม่กี่เจ้าที่ทำได้ เพื่อกีดกันคู่แข่งรายอื่นครับ อย่างกรณีนี้นะครับ การกำหนดว่าต้องเป็น Dark Fiber ทั่วประเทศเชื่อมโยงกัน100กว่าจุดเนี่ย ผู้บริหารในไทยที่ทำได้มีไม่กี่เจ้าหรอกครับ มันก็เลยทำให้ราคามันดีดตัวสูงขึ้นไป โดยไม่มีใครมาแข่งตัดราคา ส่วนวาระซ่อนเร้นจะเป็นเรื่องเงินหรือผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ อันนี้เราคงฟันธงไม่ได้ แต่พฤติกรรมการตั้งงบที่สูงเกินจริงแบบนี้ มันชวนให้ประชาชนสงสัยไม่ได้จริง ๆ ครับ ว่ามีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า
แล้วที่นายอาร์มเจอไส้ในของประกันสังคมมันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเขาอ้างเรื่องความลับผู้ประกันตน แต่พอดูจริง ๆ กลับกลายเป็นท่อโล่งๆ
เรื่องจริง 100%ครับ เพราะข้อมูลนี้มาจากการที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเขาเชิญนายอาร์มขึ้นไปดูหลังบ้านจริง ๆ เข้าไปเห็นตัวเลขการใช้งานหรือ traffic usage จริง ๆ ครับ กราฟมันฟ้อยเลยว่าท่อมันว่างเปล่า มีข้อมูลวิ่งอยู่แค่ติดเดียว ไอ้ที่บอกว่าความลับผู้ประกันตนต้องใช้ท่อใหญ่เนี่ย กลายเป็นว่าข้อมูลพวกนั้นมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ เพราะข้อมูลตัวหนังสือ ประวัติคน มันกินพื้นที่น้อยมากเมื่อเทียบกับความจุสายไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นที่อ้างเรื่องความลับเนี่ยพอเปิดดูแล้วมันคือท่อโล่งๆที่เราจ่ายค่าเช่าฟรีๆเดือนละหลายสิบล้านเท่านั้นเอง
แล้วตอนนี้ประกันสังคมออกมาชี้แจงหรือแก้ต่างบ้างหรือยังคะ หรือเลือกที่จะเงียบกริบ ปล่อยให้ประชาชนสงสัยว่าเงินสมทบหายไปไหน
วันที่ 6 กุมภาพันธ์ปี 69 นี้ก็ยังเงียบกริบครับ ยังไม่มีการออกมาแถลงข่าวชี้แจงลงลึกในรายละเอียดทางเทคนิคเลยว่าทำไมต้องเช่า Dark Fiber ทำไมต้องใช้กล้อง 8 ตัว มีแต่ข่าวเก่าๆ ที่ผู้บริหารเคยออกมาพูดกว้างๆ ว่าเราโปร่งใสตรวจสอบได้ หรือทำตามระเบียบราชการ ซึ่งมันเป็นคำตอบแบบตกร่องครับ ไม่ได้ตอบคำถามนายอาร์มเลย คือสังคมไม่ได้สงสัยว่าคุณทำถูกระเบียบไหม คุณอาจจะทำถูกระเบียบเป๊ะๆ ประมูลมาถูกต้อง แต่สิ่งที่สังคมถามคือ มันคุ้มค่าไหม และมันฉลาดเลือกไหมต่างหากครับ ซึ่งตรงนี้ประกันสังคมยังไม่กล้าออกมาชนครับ
ถ้าเทียบสเกลงานของประกันสังคมกับองค์กรเอกชนยักษ์ใหญ่ การเช่า Dark Fiber ถือว่าเป็นผิดปกติไหมคะ
ถ้าเป็นเอกชน ผิดปกติขั้นรุนแรงครับ เผลอๆ CTO ผู้บริหารฝ่ายไอทีโดนไล่ออกไปแล้วครับ องค์กรเอกชนใหญ่ๆ อย่างธนาคารหรือบริษัท telecom เขาก็เน้นความปลอดภัยนะครับ แต่เขาจะเลือกวิธีที่คุ้มค่าที่สุดครับ เขาจะไม่เช่า Dark Fiber มาเชื่อมสาขาย่อยๆ เพื่อดู CCTV แน่นอน เขาจะใช้เทคโนโลยีอย่าง SD-WAN หรือ MPLS ที่ราคาถูกกว่ากันหลายเท่า แต่ได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันครับ ดังนั้นในมุมมองธุรกิจ การจ่าย 24 ล้านแล้วใช้ไม่คุ้มแบบนี้ ถือเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับ
แล้วรายละเอียดทางเทคนิคที่นายอาร์มยกมาอ้างอิง ทั้งหมดคือหลักฐานมัดตัวเลยใช่ไหมคะ ว่าการจัดซื้อครั้งนี้เกินความจำเป็นไปไกลมากจนน่าเกลียด
ใช่ครับ นี่คือหลักฐานมัดตัวทางเทคนิคที่ดิ้นไม่หลุดเลย ถ้าใครไม่เห็นก็ต้องบอกว่าบ้า หรือไม่ก็จงใจผลาญเงินเล่นครับ เพราะไอการที่แบนด์วิดท์ที่ว่าง 90%มันฟ้องว่าการวางแผนความต้องการผิดคลาดอย่างมหันต์หรือไม่ก็ตั้งใจให้มันเกินความจำเป็นมาตั้งแต่ต้น เพื่อให้งบประมาณมันสูงๆเข้าไว้ครับ เป็นหลักฐานที่มัดตัวจนดิ้นไม่หลุดจริงๆครับ
สรุปแล้วเงินพวกนี้เอาไปเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตนได้ตั้งเท่าไหร่ ทำไมถึงเลือกเอามาลงกับอุปกรณ์พวกนี้คะเนี่ย
นั่นสิครับ ค่าเน็ต 24 ล้านต่อเดือน ปีหนึ่งก็ 288 ล้านบาท รวมกับค่าห้องประชุมอีก 14 ล้าน รวมๆกันปีหนึ่งกว่า 300 ล้านบาท เงิน 300 ล้านนี้ถ้าเอามาหารเฉลี่ยให้ผู้ประกันตนมันอาจจะดูไม่เยอะ แต่ถ้าเอาไปเพิ่มเฉพาะจุด เช่นเพิ่มค่าทำฟันจาก 900 บาทเป็น 1,500 บาท หรือเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรให้คนรายได้น้อย มันจะช่วยคุณภาพชีวิตคนได้มหาศาลเลยครับ แต่ผู้บริหารกลับเลือกที่จะเอาเงินก้อนนี้มาถมลงไปในท่อไฟเบอร์ และห้องประชุมหรูที่แทบไม่ได้ใช้เต็มศักยภาพ มันสะท้อนว่าเขามองความสะดวกสบายขององค์กรสำคัญกว่าผลประโยชน์ของผู้ประกันตนที่เป็นเจ้าของเงินจริง ๆ ครับ งานนี้คงต้องจับตาดูกันยาวๆครับ ว่าหลังจากโดนแฉยับขนาดนี้ ประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม หรือจะยังคงหน้ามึนใช้ของแพงต่อไป กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ